แม่ ๆ ทั้งหลายคะ มารอนานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
กี่ชั่วโมงเอ่ย
หลายชั่วโมงแล้วเนาะ
ยังไงก็รอไหวเนาะ
จ้า
ศรัทธาไหมคะ โอ้จ้า น่ารักจังเลย
ร้องเพลงรอละ
เออ รอ
รอตั้งแต่เช้ารอรอรอ
รอ รอรอ เอา เอาจบ ๆ ดิ
รอร้องไม่เป็นนะได้แค่นี้ค่ะ
รอแค่นั้นใช่ไหม รอ ล้อ รอแค่นั้นนะ
ค่ะ
รอ รอนักปฏิบัติธรรม
รอนักปฏิบัติธรรม รอพระ พระมากันเยอะเลย
รอดู เป็นบุญตาไม่เคยเห็น ไม่เห็นพระเยอะตรงนี้นี่
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นใช่ไหม
ไม่เคยเห็นมาที่นี่ ค่ะ เคยเห็นแต่ที่อื่น เห็นแต่ในเฟซในไลน์น่ะ เอาขี่รถกายไปนะ
อันนี้อันนี้เห็นของจริงเลยเนาะ
วันนี้จะได้ดูของจริงแล้ว
วันนี้ได้ดูของจริงนะคะแม่
ขี่รถขี่รถกายไปนะ
ๆ บอกว่า
ผ่าน ผ่าน
วันนี้จะได้ดูของจริง
ก็เห็นคนคนลุก
เออ
แล้วพระ
รออยู่ตั้งนานแล้วนี่
เป็นจำนวนมาก มากันเป็นร้อยรูปใช่ไหมคะแม่
จ้า
หนูจะถวายอะไรคะเนี่ย น้ำองุ่นนะคะ อนุโมทนาสาธุให้หลวงพี่คลายร้อนคลายเหนื่อยนะคะ คนสวยรออะไรคะ รอใครคะ สวัสดีค่ะก่อนสิลูก วัดอะไรลูก ฮะ เราอยู่ที่วัดอะไรครับ
วัดโพคำ
วัดโพคำ แล้วลูกๆมาทำอะไรกันครับ
มา มานั่งดูพระ
มานั่งดูพระธุดงค์ <laughs> มารอไหว้พระธุดงค์สิลูก ได้ไหม มารอไหว้พระธุดงค์เนาะ
ตะวันยอแสงแสงรำไรไกลอัสดง ยามค่ำลงนะอยู่ที่ดงชายป่า
พระธุดงค์ในโครงการปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ตอนนี้พระธุดงค์ได้เริ่มเดินตั้งแต่เช้า ออกจากที่วัดพระธาตุเชิงชุมเวลาตีห้า ตอนนี้เราถึงวัดโพคำแล้วกำลังจะออกจากวัดโพคำไปสิ้นสุดที่วัดป่าโสมพนัสนะครับ วันนี้เรามีพระสงฆ์จำนวน เก้าสิบสอง รูป มีฆราวาสญาติโยมภิกษุณีแม่ชีรวมแล้วอีกประมาณ แปดสิบเจ็ด รูป รวมแล้วร่วม สองร้อย รูปนะครับ เพื่อเฉลิมพระเกียรติในวันนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้าวัดป่าโสมพนัสไปแล้ว เราทั้งหมดจะร่วมกันปฏิบัติธรรมเข้มเรียนรู้วิชาดับทุกข์ เพื่อขัดเกลากิเลสในจิตใจตัวเองนะครับ ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ในโอกาสนี้อาตมาภาพก็ขอโอกาสบอกบุญญาติโยมท่านทั้งหลายได้ร่วมกันอุปถัมภ์อุปถัมภ์สนับสนุนเรื่องของภัตตาหาร ข้าวน้ำอาหาร ปัจจัยสี่บริขารต่างๆ ให้กับพระภิกษุสงฆ์และผู้ปฏิบัติธรรมผู้กำลังทำความเพียรตลอดระยะเวลา หนึ่ง เดือนเต็มในเดือนพฤษภานี้ครับ แล้วหลังจากนั้นเรายังทำความเพียรต่อในประเทศอินเดีย จบโครงการวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม รวมระยะเวลาทั้งสิ้น แปดสิบ วันนะครับ ท่านใดมีความประสงค์จะร่วมสนับสนุนพระเจ้าประสงค์ผู้ทำความเพียรก็สามารถร่วมบริจาคได้ในโอกาสนี้นะครับ ขออนุโมทนากับญาติโยมทั้งหลายที่ได้ช่วยกันในโครงการนี้ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านทั้งหลายตลอดทุกทิวาราตรีเทอญ
ธุดงค์เดียวเดินเดียวเปลี่ยวเอกา ยามคำสนธยาจะพักกายาที่ไหนกันหนอ
นั่งรอกันนานหรือยังคะเนี่ยแม่คะ
นานแล้วจ้า
นานแล้ว เอาอะไรมาถวายพระบ้าง
หลายอย่างจ้า
นี่ เปิดให้ดูเลย เย็นเจี๊ยบ ถวายไหมลูกถวายพระ
มีน้ำส้มด้วย
มีน้ำส้มด้วย
โตโต
มีน้ำเปล่า
อืม น้ำเปล่า
โตยืนตรงโต
น้ำแดงด้วย
หืม
มีน้ำแดงด้วย
โตยืนตรง
ถวายไหมถวายพระไหมครับ
ถวายจ้า
ถวายครับ พระกำลังมานะลูก แล้วมีขนมให้ด้วยเหรอ อันนี้เป็นชาวบ้านเขตไหนคะแม่
ที่นี่แหละค่ะ นี่แหละเนี่ย
บ้านเราชื่อบ้านอะไรอ่ะ
บ้านหนองดินดำค่ะ
อำ บ้านหนองดินดำนะคะ เป็นคุณแม่แม่จากบ้านหนองดินดำนะคะ ก็มานั่งรอคณะพระธุดงค์ในโครงการรู้เปล่าว่ามีเป็นร้อย ปลื้มใจไหมคะ มีพระเป็นร้อยรูปเดินผ่านบ้านเรา ปลื้มใจไหม ตอบดังๆ ค่ะ
โอ้พรหมลิขิตชีวิตช่างแสนลำเค็ญ ต้องบำเพ็ญใช้กรรมที่เคยได้ก่อ ไม่ติดลาภสรรเสริญเยินยอ
ชามะนาวค่ะ
ชามะนาวกับองุ่น
แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ
<laughs>
ชามะนาวไหมคะ
ขอแล้วค่ะ อนุโมทนาค่ะ สาธ
จ้ามาละ
ุ
มาแล
มาแล้วฝ่ายเรา
้ว เที่ยวแบบมีธรรมดำเนินรายการส่งคณะถึงวัดป่าโสมพนัสแล้ว จึงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ถ้าได้มาวัดป่าโสมพนัสอีกครั้ง จะนำเรื่องราวการปฏิบัติธรรมที่นี่มาเล่าให้ฟังกันอีกนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สาธุสาธุค่ะ